สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครัวอิ่มอร่อย Channel นะคะ คลิปนี้วันนี้เราจะมาทำขนมไพลินมณีขนมไทยโบราณกินกันนะคะ จะทำกินก็ได้จะทำขายก็ดีนะคะ ส่วนผสมที่เราใช้ทำวันนี้นะคะ มีน้ำเปล่า สาคูขาวเม็ดเล็ก น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็มะนาวครึ่งซีกนะคะ มาเตรียมตัวของน้ำเปล่าและต้มดอกอัญชันกันนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไป 2,000 มิลลิกรัมค่ะ พอน้ำเดือดเราใส่ดอกอัญชันลงไปต้มนะคะ ต้มจนกว่าดอกสีอัญชันซีดนะคะ เราเห็นว่าสีดอกอัญชันซีดแล้วเราปิดไฟยกลงมากรองน้ำกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำน้ำดอกอัญชันมากรองเอาแต่น้ำนะคะ กรองเสร็จแล้วเราก็มาเทใส่กระทะกวนเลยกันนะคะ บีบน้ำมะนาวใส่ลงไปในน้ำดอกอัญชันครึ่งลูกนะคะ จะทำให้น้ำอัญชันจากสีน้ำเงินกลายเป็นสีม่วงสวยสดเลยนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ ถ้าใส่เยอะจะเปรี้ยวนะคะ เราปล่อยรอให้น้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราใส่สาคูขาวเม็ดเล็กลงไปต้มกันเลยนะคะ เราใช้ไฟอ่อนปานกลางค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะ เคี่ยวและคนไปเรื่อยๆ อย่าให้ติดก้นกระทะนะคะ จนกว่าเม็ดสาคูจะใสเป็นตากบใช้ได้นะคะ พอเม็ดสาคูใสเป็นตากบแล้วเสร็จแล้วเราใส่หัวกะทิลงไปเลยนะคะ วันนี้เราใช้กะทิกล่องสำเร็จรูปนะคะ เคี่ยวและคนไปเรื่อยๆจนกว่าสาคูหนืดนะคะ พอเราเคี่ยวมาสักระยะหนึ่งเราเห็นว่าข้นหนืดนะคะ เราใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ความหวานมากน้อยสามารถเพิ่มและลดปริมาณได้ตามชอบเลยนะคะ ตัดด้วยเกลือป่นนะคะ เราก็จะเคี่ยวคนไปเรื่อยๆจนหนืดจนแห้งใช้ได้นะคะ เห็นว่าสาคูเราเหนียวข้นหนืบแล้วนะคะ เราปิดไฟยกลงเดี๋ยวเราจะนำไปเทใส่ถาดกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะยกถาดขนมกระแทกสัก 2-3 ครั้งนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศและลมนะคะ เราก็จะปล่อยรอขนมของเราเย็น เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีค่ะ
เรามาทำมะพร้าวคลุกขนมกันนะคะ วันนี้เราใช้มะพร้าวทึ่นทึกขูดด้วยมือแมวครึ่งลูกนะคะ เราโรยเกลือลงไปคลุกเคล้ากับมะพร้าวนิดหน่อยนะคะ คนผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วนำขึ้นนึ่งเลยค่ะ เราจะใช้เวลานึ่งประมาณ 5-10 นาทีนะคะ
ขนมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะตัดกันเลยนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราจะนำไปคลุกมะพร้าวที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาตินุ่มนิ่มหอมหวานมัน อร่อยมากๆ เลยนะคะ ทำกินก็ง่ายๆ จะทำขายก็ดีนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมลองไปทำกินกันดูนะคะ ถ้าอร่อยยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกเราด้วยนะคะ และถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ คลิปนี้วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ